นของเขาเนี่ยอยู่ที่ขายืนตรงไหนก็ได้
อ๋อเขาไม่มีจุดยืนลุงเขามีแต่ส้นตีน
ใช่ อะไรวะ
เพราะถ้ามีจุดยืนนะเขาเรียกว่าจุดยืนไงลุงแต่ถ้าเกิดมีส้นตีนเนี่ยคือไม่ต้องคิดอะไรมากมันมีตีนเหมือนด้วยไม่ต้องใช้ความคิดไงลุง
อ๋อ <laughs> ลุงเอารูปนี้ลงเหอะ ลุงก็สรรหารูปมันยิ้มมาเนาะ
มันมาเยาะพวกเราเนี่ยลุงเห็นไหมลุงต้องเปลี่ยนแล้วเอารูปลง
อ่ะ คือ รูปเนี้ยมันเป็นสลิ่มมากที่สุด
อ๋อ
ว่า รูปอื่นมันไม่ได้ใส่เสื้อเป็นสลิ่มชัดอย่างนี้
ครับ คุณจะบอกขอร่มมันขี้เหร่ขี้เหร่ได้ไหมเอาขึ้นหน่อยฮะคุณเบลไปเกาะกี่โมง
เออ
ไปเกาะกี่โมงนะแขกคุณชิวว่าเขาว่าน้ำเงินรวมเหลืองทุบแดงแต่แดงไปโทษส้มคุณสจบอกไม่หรอกได้เงินมันก็เพี้ยนไปหมดแบบนี้ลูกก็น่าจะมีโอกาสรอดอีกอะลุงพระรอดหมดก็อยู่ยาวละคราวนี้
ไม่ไปแล้ว เฮ้ยขอให้ประชาชนเนี่ยมีความเรียกว่าความหวังบ้างไหมพ่อรอดเนี่ยก็รู้สึกเก๊กซิมแล้วตอนที่เขารอดเนี่ยเขาพูดคำนี้แล้วกูอึกเลยว่ะเพราะว่าไงรู้ไหมครับ
อ๋อ ผมบอกว่าไงลุง
เขาบอกกับนักข่าวบอกว่าผมนี่นะเรียกว่าหมดเรื่องเนี้ยหมดความข้องใจเรื่องนี้